สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับสิบบนนะครับนะสิบบนก็คือใช้หลักแสนและหน่วยครั้งที่สาม แสนหน่วยครั้งที่สามสถิติตั้งต้นหนึ่งตุลาหกห้านะครับผมนะเก้าหนึ่งเป็นสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับออกหก หก เก้าหลักสิบเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มานะครับ วันที่สิบหกตุลานะครับสี่แปดนะครับเป็นสิบสองได้สองเป็นเลขดับออกหนึ่ง ศูนย์ หกหลักสิบเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มานะครับ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับหก หกเป็นสิบสองได้สองเป็นเลขดับออกหนึ่ง ศูนย์ หกหลักสิบเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มานะครับแล้วก็วันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับเก้า สามเป็นสิบสองได้สองเป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสองดับหลักสิบบนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ